โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อช่วงยามสวยๆเลยพี่น้องตอนนี้กะ เป็นเวลาเที่ยงค่ะแหละพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้พากันพักเนาะ มาสวยเติบพี่น้องมื้อนี้กะพอดีทางไอ้เก่งเพิ่นแป้งล้ออันที่ว่าล้อตีนเดียวหั่นแหละพี่น้องแต่เก่ากับเพิ่นใส่อยู่ปูนอยู่หยังหั่นแหละเนาะแล้วก็ จอดหน่อยหนึง พอได้หาอยู่ขี้เลื่อยมาใส่พี่น้องทั้งขางแต่ละขางเนาะ ก็ใช้เวลาหลายมื้อเติบแล้วพี่น้องเพราะว่า มันบ่มีขี้เลื่อยอัน ไว้เนาะพี่น้องมันเลยแบบต้องได้หาขี้เลื่อยมาใส่มันเลยยากเนาะถ้าเราเฮ็ดเตาน้อยๆกับ พออยู่แต่ว่าพื้นผัด <laughs> หลายโลดเติบหั้นนะก็เรียกว่าเผาให้เบิดซะถ้าอยากเผาอีกก็จังหาใหม่หั้นนะเพราะว่า ไม้มันพอดีเลยพี่น้องถ้าเราสิปะไว้โดนหลายมันแห้งสิตัดยากเนาะก็เลยว่าพากัน อ่าหาขี้เลื่อยมาใส่บัดนี้กองแล้วแหละพี่น้องกองแล้ววานนี้เนาะ ก็พากันลุยกลางแดดเลยพี่น้องก็ใส่เวลาป้าพี่น้องเพื่อสิหาน้ำขึ้นมาฮดขี้เลื่อยแน่เลยเนาะสิฮดขี้เลื่อยไว้ก่อนก่อนเฮาสิถมกะ ตอนนี้เนี่ยหาขี้เลื่อยอยู่หาอยู่เอาแถว นี่แหละเนาะพอได้อยู่ ส่วนส่วนเอาเพอมันด้นเลยพี่น้องหญ้าจนเกิดขึ้นเลยคนบ่ได้เผาเด้ โดยเดี๋ยวก็สิพากัน หาเบิ่งขี้เลื่อยพี่น้องส่วนขึ้นเนาะ เปิดภาพมากับพี่น้องพร้อมกับบรรยากาศแดดๆเนาะ ว่าสวนผักเอื้อสา สวนผักหมักแตง สวนหมักแตงแล้วก็มาดอกไม้เนาะรวมกันเลย ลมพัดแว่งแว่งอยู่พี่น้อง ใครแต่ยังมีลมเนาะมื้อนี้ก็ บรรยากาศอ้าวคักเลยพี่น้องผู้ทางไอ้เก่งเพิ่นหาสวนขี้เลื่อย ตามแคมเตานี่แหละพี่น้องก็ยังพอได้อยู่ถ้าบ่พอจังไปหาตื้มเนาะ ได้พากันสวนหลายเติบไปได้พี่น้องนี่ มาฮอดพี่เลย กองถ่านก็กองเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ซ้ำนี่แหละ อันนี้สิเป็นปากจูดเนาะเวลาเขาถมแล้วเราก็จูดเบื้องนี่ เดี๋ยวอ่าขุดเอาตามนี่แหละพี่น้องขี้เลื่อย มันก็สิปนกับดินแน่เนาะบ่เป็นหยัง เป็นปนกับดินก็ได้ อืม เป็นการอัดหน้าอัดตาพี่น้องหันใจยากเลยอัดหน้าอัดตานี่ แต่ว่ามันก็ดีกว่าบ่อัดเนาะ บ่เห็นหน้าเลยพี่น้อง
สบายดีเด้อ
<laughs>
สบายดี
อากาศร้อนซ้ำ
บ้านขี่เลื่อย บ้านขี่เถ่า
อืมนั่นนี่ก็บ่หลายเนาะ
หลาย บ้านกองมันก็
เฮาก็เฮ็ดเป็นห้องเป็นห้องก็รดน้ำใส่พี่น้องมาน้ำใส่ มันก็สิง่ายๆนี่หั้นแหละ ว้าลมอะไรมื้อนี้ เงียบเงียบพี่น้องแถวนี้ก็คนบ่อยู่เบิดแล้วเพิ่นไปหาเข้าป่าเบิดแล้วไปขุดยานางบ่จัก ส่วนตัวนี้ขาวๆมาเฮาส่วนเปลี่ยน มีส่วนสองอันแต่ว่ามันบ่คัก แต่เก่าแถวนี้ก็จูดถ่านแม่นเบิดเลยพี่น้องแต่ว่ามันปลิวไปเนาะเวลาฝนตกแล้วก็ น้ำไหลหั้นนะมาเฮาสวน เปลี่ยนกัน เบิ่งนี่เลย เฮาใส่หมวกในเสื้อเอาพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่แมส <laughs> ถ้าวิดเปล่านี่มันหันใจยากนะขี้ฝุ่นผ่านเลย มันยังสิบ่คักว่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่
มันอยู่พื้นหญ้า ก็เลยซ่อนยากนี่ อันนั้นได้เผาเนี่ยพี่น้องไอ้เพื่อสี แล้วเพราะว่ามันเริ่มต้นใหม่ มัน
ตอนแรกน่ะลายอยู่แล้วบัดนี้นะไผมากะ เพิ่นเห็นบ่มีคนอยู่เด้ไผก็มาสวนมาสวน มันบ่มีเนาะไผมากะขี้เลื่อยหายากพี่น้องเพิ่นก็มาสวนเอา แล้วก็ มันก็บกไปเลยบัดนี้ มันก็เลยบ่หลายปานใดก็เลยได้หาสวนใหม่ เพื่อสิได้เผาพี่น้อง ตอนแรกเฮาก็ว่าอยากเผาเนาะแต่ว่ามีแต่หาไม้ค่ะบ่ได้จูดผัด ค่าน้ำมูกค่าน้ำมัน เฮาไปอยู่เด้ ถ้าเฮาสิไปใส่น้ำมันรถไถเบิดกะ บ่มีแนวเติมเน็ตพี่น้องเติมเน็ตลงคลิปเนาะเติมบัตรลงคลิป ก็เลยว่าหาเผาก่อน เพื่อเฮาสิได้เผาก็บ่แม่นง่ายเนาะ ถ้าเฮาสิไปตัดตลอดพัด มันก็บ่มี แนวไปต่อ
หาเลิกเอาตำหญ้าอะไรพี่น้องมาแต่เช้าเพื่อสิแล้วพอ
แม่
เลิกมา
มาแต่พวกเนาะทั้งหัวกับแป้นไปเลยทั้งไอ้เก่งเพิ่นหือ
ข้างหน้าก็เฮ็ด ข้างหน้าก็ ขุดข้างนั้นข้างนี้ก็ขุดข้างนี้
แม่ ฝีมือฝีมือไอ้เก่งเลย เฮาส่วนส่วนบ่ไหวเนาะ
มามันบ่ทันมีตะกี้
หลายๆหนึ่งทางเทิงเนาะ
แปลนเบิด
นี่ ทางข้างนี้นะพ่อกี่เลื่อยนะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นห้องแล้วก็เอาน้ำมาหดนี่
นี่ใส่น้ำมันจังบ่เปลืองบ่ปิว
ทางนี้ก็พ่อนะหลาย มีแต่ทางข้างเบื้องนั้นลบมันเพราะว่ามันน้อยนะ เราก็เลยได้ส่วนเติม
ข้างนี้หลายเนาะขี้เลื่อย มันบ่มีทำอิฐก็สั้นไปสั้นมาแบบคือหลายอยู่มันอยู่พื้น
อยู่กับพี่เลื่อยอยู่กับความดัง
มันข้างข้างนี้มันยังข้างนี้นะ
ไม่ใช่
แถวนี้
เออแบบมันเพิ่นถอกขี้ถ่านเลย
สั้นมึงด้วยค่ะ
มันเป็นแบบขี้ถ่านมันบ่แม่นขี้เลื่อยเลยได้นี่
ขี้ถ่านบ่
นี่ แบบเป็นคนกับขี้ถ่านมุนๆ
ก็ได้อยู่นะแถวนี้
เพิ่นมาถอกไว้อันจูด มันก็สิบ่คักคนนะ
ตะกี้น่ะเป็นขี้เลื่อย มาบัดนี้เป็นขี้เถ้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอึดอ่ะขี้เลื่อยก็ได้ ได้เอาแต่ขี้เก่าเหมือนเราเคยเผามาเผา หาซื้อก็อึดแล้วตอนนี้เป็นบ่ได้ คันเฮ็ดโรงไม้โรงเลื่อยก็เอาเศษไปทั่วทีปก็บ่ได้
แม่
แต่เก่าแต่เก่าเพิ่นเฮ็ดตามเฮือนตามหยังยังได้อยู่ได้
เอา แม่เนี่ยเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว
มา มาสมัยนี้เฮ็ดบ่ได้เราต้อง ได้ขึ้นทะเบียนคักแน่เสียค่าตังเสียหยัง มันยากมันสิผิดกฎหมายเพราะว่าเลื่อยไม้ทั่วทีปเด้
ก่อน ต้องเอาเรื่องนี้
ซ่อนไปซ่อนมาเกือบพอหมดจะยังก็ยังบ่หลายดอก
อืม
<laughs> มันทันได้รดน้ำพี่น้องมันก็เลยง่าย
อืม ต้องมีความอดทนสูง การเผาถ่านพี่น้องหลายขั้นตอนได้ แต่การก็ยังเป็นเวียกเขาเองเนาะ ถ้าเป็นเวียกหมู่ผัด แล้วเอาไปเห็ดน้ำเพิ่นนะ แดดแดดอยากเผาห่มบ่ได้เลยพี่น้อง แต่เก่าเคยไปเห็ดใจแบกไม้อีหยัง อยากเผาห่มแล้วเนาะบ่กล้าเลย อยากเพิ่นบ่ให้เงิน อันนี้ก็เห็ดน้อยๆเลยพี่น้อง ก็ธรรมดา มันก็บ่ได้ฮ้อนบ่ได้หยังหรอก
ไงเนาะ มันควัน เมื่อวานนี้บ่ได้มีลมสับนี้นะ
เนี่ย
เมื่อนี้เราอยากมีลมเนี่ยจักหน่อยใครเนี่ย วานนี้เราเงียบม้อยแต่ว่าบัดตอนแรกเพิ่นว่าลมบัดนี้ แล้วขั้นตอนนี้ก็ยังรดน้ำบัดนี้ รดน้ำมาหาพด มาสิได้จูด มันคือของเพิ่นคาอยู่มันมีขี้แกบมีบ่อนเผาตลอดเลย มันก็มีแต่หาพื้นมาใส่แล้วก็รดน้ำ หาพดหาหยังถมจูด อันนี้ต้องหาขี้เลื่อยก่อน เปลี่ยนกันพี่น้องเลย เมื่อย
เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยทางไอ้เก่งหันไปแล้วบัดนี้ อ่าติโตเอาเป็นอ้าวเลย เบื้องเบื้องนี้ ทางเทิงพูนนะพ่อแล้วเนาะหลายอยู่ ส่วนหลายกับทางขางนี่แหละมันยังบ่ทันได้เป็น นั่นนะ ต้นเก่าพี่น้องทว่าแบบด้นแล้วเฮาเผาหลายเทื่อแล้วมันก็พอเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาก็เริ่มแรก มันก็ต้องได้หาเพิ่ม บรรยากาศยามแดดเลยพากันเฮ็ดตอนแดดถ้าบ่เฮ็ดตอนแดดพัดจักยามใดสิแล้วพี่น้องมันก็ต้องได้ค่อยเฮ็ดไปเทื่อละเทื่อละอย่างเทื่อละขั้นตอนหั้นนะ ค่อยเฮ็ดไปก็แล้วเอง บรรยากาศอบอ้าว ไอ้เก่งบ่หิวข้าวบ่
ฮะ
หิวข้าวบ่
บ่ได้
บ่บ่ <laughs> ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องตอนนี้เป็นเวลา สิเข้าสองโมงปลายเลยพี่น้อง จักเพิ่นเอิ้นว่าจักโมงเนาะทางฝั่งไทย แบบบ่ายหั้นนะพี่น้องบ่ายบ่ายแล้ว สิเข้าช่วงยามแลงเลย อากาศอ้าวต้องได้บังกล้องไว้พี่น้องต้องเอาโตบัง มันแดดแห้งเด้ ทางเก่งเพิ่นได้เสือมาบังหน้าได้มื้อนี้ เอาเสือห่อหน้าเพิ่นไว้
ตอนอยู่บ่
หนักบ่ ถอกทั้งทั้งพุ่นแหละแม่นแหละ อืมแถวหน้าก็ได้ดอก มันยังศีรษะออก ตอนห่มหน่อยหนึ่งจังสิพากันเอาน้ำฮดพี่น้องบัดนี้หิวเอาเนาะมันบ่ได้ใกล้ดอกบ่ยากดอกน้ำนะ หิวขึ้นมาแต่น้องแล้วก็ทอกทอกใส่ บ่ได้ไกลปานใด แม่น เสียงแบะเพิ่นฮ้อง
ไหลแถวนี้แต่ว่า หญ้าปก
แม่น แม่ท้องฟ้านะพี่น้อง เห็นแต่ก้อนเมฆ <laughs> ผ่านไปเด้อันนี้ก็แนมไปนี่ก็สิเห็นเตาถ่านในทงก่อน ใกล้กันพี่น้องนี่สวนนี่ก็สวนกล้วยแม่ แม่ <laughs> แล้วเอื้อนว่าแม่ สวนกล้วยบะบน เป็นปลูกไว้มันก็สิบ่งามเนาะมัน อากาศอ้าวเด้ เอาสิอยู่ไปดอกทำไง นี่แต่เสียงแบพี่น้อง อยู่บ่
อืม
อยู่เองบ่ อายทวนๆเลยเนาะ เด็กค้างนี่กะ ก็สิได้อยู่เนาะ บ่พ่อก็หาแถวนี้แหล้วได้อยู่ แถวนี้ก็ยังหลายเนาะ แค่นั้นนี่ก็มีแต่เฮาเอาหญ้าออก
มันทางมันพื้น
มันอยู่หลุมหญ้า
หญ้าหุ่มหมดเลย
อ้อลมเลยว้าดอกมะกอกกะเจ้าว่ากินได้เนาะ บ่เคยกิน ดอกมะกอกพี่น้อง น่าก็เห็น
หญ้าก่อน
<laughs> ส่วนแหงโพด
วันมา
เด้พอมันก็ใส่ม่วนอยู่ได้บัดนี้เนาะอยู่ลอกอะแต่เก่าติงไปติงมาอยู่ เจ้าจอดเช้านี้ได้บ่
พอจะเจ๊ะอยู่
อืมได้อยู่ ถูกจอดกะมีแต่แม่นบ่ถูกจอด สองอันน้อยๆพี่น้องเห็นเพิ่นใส่มันบ่ได้มีเด้ เหลือแต่ดนๆพุ่นแหละ
นี่คือหญ้า
ได้ยินแต่เสียงแบะ มาเฮาสิส่วนเฮาสิอันอยู่ ใส่อีกบ่หรือพอละ
ยังไม่เบิ่งก่อน มันก็หลายอยู่แต่ว่าเขาเหยียบไปเหยียบมาหรือแปร อีกโลหนึ่งบ่ จากโลหนึ่งก่อนจังพากันซะเมื่อย ทางน้ามันจะฆ่าหญ้า มีแต่เฮาเลิกหญ้าออกก่อนมันก็หลายอยู่ จะเลื่อยเก่าเพิ่น สั่นไปสั่นมาก็ได้หลายเติบ สองข้าง
ตอนแรกว่าสิบ่ได้มีแถวนี้พี่น้องมันก็ยังบ่เห็นเดี๋ยวมันอยู่หลุม คิดว่าไปหาเอาคนอื่นได้ว่ะ บัดว่ามาเบิ่งว่ามีอยู่ ไปอยู่ห่มเนาะ
แม่นผ้านำเด้อผ้าเฮาก็ถือมา ผ้าเฮาก็ถือมาอยู่พื้น เอาผ้ากับสั้นมา
ทั้งปีนั้นลายพี่น้องทั้งหัวนี่พอดีอยู่ดอก มาต้องหดน้ำเลยทุกคน
บ่พอจังไปหาวางใหม่มาตื่มบ่หลายดอก
อืม หน่อยอยู่ห่มเนาะ
นี่
เดี๋ยวมันสิคะ โหจะจอดมาอยู่ที่พี่น้องถือแดดแล้วไว้
ใครแต่อยู่ใกล้น้อง บางเวลาหดน้ำก็ได้
อ้าวละ
อย่างขึ้นประมาณน้อยหนึ่งก็ฮอดละ
ยาล้างมือแล้วพี่น้องบ้านนี่ อากาศเอ้าเอา ที่ลงล่างน้องนี่แล้วเนาะ มีแต่ว่าจังใดกะสิขอจบคลิปแล้วพี่น้องตรงนี้มือกะ <laughs> สิพักผ่อนเนาะกินข้าวอิหยังพุ่นละจังสิฮด จังสิมากินเหลือยไว้เนาะแส่น้ำไว้อะไรพี่น้อง อ่าถ้าว่าเฮาแส่หลายปานใดแห่งดีเด้น้องกะสิเอาน้องนี่แหละมันใกล้ หิวขึ้นมาแล้วก็ถอกใส่ โดยจึงได้กะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาเตาถ่านคือเก่าเนาะโดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี